น่อย
สวัสดีครับผมโก๋หลิมก๋วยบางคอแหลมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพินภัทรครับ
อ่าที่กรุงเทพนี่แหละมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
มี พี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันครับ
ครับคนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไฟเตอร์ครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าเลยนะ
ครับผม
เพชรอนุรักษ์ล่าสุดไปไปพลิกแพ้น็อกเลย
ครับผม
วันนั้นเป็นยังไงอ่ะ
เดินเข้าไปจังโดนเตะครับจังหวะหายใจเข้าพอดีครับ
พอดีเลยเลยหล่นเลยวันนั้นต่อยเวทนี้เลยร้อยยี่สิบ
ครับผม
วันนี้มาแก้มือกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ได้ครับ
อืมเขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่นะ
ครับผม
คิดแล้ววางเกมวางแผนให้ดีอย่างวันนี้
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อน
อ่ามีอะไรที่แก้ไขบนเวทีเอา
ครับผม
ล่าสุดก็ต่อยกับเขาแล้วถ้าเกิดเขาชั่งน้ำหนักเวทเดิมเลยร้อยยี่สิบคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยนะร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
แจ้งเกิดครับ
มาล้างตาเขาด้วยเอาชนะคืนนะ
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
สี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
สามสิบกว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
อุบลนะครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากพี่น้องอุบลเชียร์ผมนำด้วยครับแรง
พร้อมเอาชนะวันนี้นะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม